พยากรณ์ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม สำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์นะครับ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม กันยายนของทุกปีครับ
ครับผม โดยทั่วไปของชาวราศีกันย์นะครับ ได้เป็นไพ่สามเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่สามเหรียญก็ทำให้ชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะครับ ก็ จะเหนื่อยหน่อยนะครับ กับเรื่องของการทำงาน แต่ก็น่าจะมีความสุขสบายใจ เพราะงานคือเงินนะครับ ช่วงนี้ก็เงินไหลมาเทมา มี มีชีวิตที่ ให้เวลากับงานมากกว่าเรื่องอื่นนะครับ ก็ยังถือว่าเรื่อยๆสบายๆอยู่นะครับ อ่า
ครับ มาเรื่องงานครับ
ครับ เรื่องงานของชาวราศีกันย์นะครับ ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดดาบนะครับ เจ็ดดาบคือความสำเร็จความก้าวหน้าเหมือนกันนะครับ อ่า แต่ว่าเป็นความก้าวหน้าความสำเร็จที่ใช้คำว่านะครับ ใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้เกิดความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความ เอ่อ มีการเติบโต มีความก้าวหน้านะครับ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็เรียกว่ามีเงินมีทองมีความสำเร็จ สิ่งที่ต้องเตือนหน่อยก็คือไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการคดโกงการหักหลัง เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าก็ระวังในเรื่องของหุ้นส่วน ระวังในเรื่องลูกน้อง หรือแม้กระทั่งลูกค้านะครับว่าเขาจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการทำเอกสาร การตรวจสอบ การดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ไม่ให้เกิดการหลอกลวง การโกหก การโกงนะครับ ก็จะทำให้ช่วงนี้ของคุณเนี่ยงานการก็ประสบความสำเร็จได้ไปด้วยดีนะครับ
ครับ เป็นการเงินของราศีกันย์ครับ
ครับ การเงินของราศีกันย์ได้ไพ่สเตนนะครับ ไพ่ผู้หญิงกอดสิงโตนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องดูแลอย่างใกล้ชิด คุณต้อง เพราะว่าเงินก้อนใหญ่ที่ได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างยากนะครับ มันมีคู่แข่ง มันมีคนต้องการ รวมถึงมันต้องใช้ความสามารถอย่างสูงถึงจะได้มา แต่ก็เชื่อว่าคุณจะทำได้ แล้วคุณก็ได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่คุณต้องการนะครับ คุณอาจจะได้ ตอนนี้คุณอาจจะมีโชคลาภจากผู้หญิง อาจจะได้รับมรดก อาจจะได้โครงการต่างๆที่ดีทำให้เกิดเงินเกิดทองจากผู้หญิงนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เงินน่าจะไหลมาเทมานะครับ เอ่อ อาจจะมีเรื่องรายจ่ายนะครับ ที่เกิดจาก จากเรื่องของการรักษาหน้าตา จากเรื่องของความหรูหรา ความ เอ่อ ฟุ่มเฟือยที่คุณจะซื้อจะใช้เงินนะครับ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องความรักครับ
ครับ ความรักขึ้นมาเป็นไพ่ Justice นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ Justice ถ้าใครยังไม่มีความรักก็อาจจะยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับ แต่ไพ่ Justice นี่นะครับสำหรับคนที่มีคู่รักมีมีความรักกันแล้วนะครับ เป็นแฟนกัน ไพ่ Justice อาจจะเป็นช่วงของการเจรจากันตกลงกันวางแผนชีวิตนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานนะครับ เกิดขึ้น ส่วนคนที่แต่งงานกันแล้วนะครับ ไพ่ใบนี้ Justice ก็อาจจะเป็นช่วงที่ต่างคนต่างยุ่งกับเรื่องของหน้าที่การงาน ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับ แต่ว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นอย่างสูง ดังนั้นเรื่องชีวิตคู่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่น่ากังวลครับ
ครับ ความรักเสร็จแล้วก็จะไปเรื่องสุขภาพครับ
ครับ สุขภาพของชาวราศีกันย์นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องน่ากังวลหน่อย เพราะมันขึ้นมาเป็นไพ่แปดดาบนะครับ ไพ่แปดดาบบอกถึงเรื่องการเจ็บป่วย การนอนโรงพยาบาลนะครับ การที่อาจจะเอ่อเหน็ดเหนื่อยเครียดอ่อนเพลีย น้อยๆเบาๆก็อาจจะไปให้น้ำเกลือนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง ไพ่แปดดาบยังรวมถึงการเข้าเฝือกนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขับรถขับลาระวังนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุ อาจจะต้องถึงขั้นไปนอนโรงพยาบาลพักฟื้นเป็นระยะยาวๆนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ ลองเช็คสุขภาพสายตาของตัวเองว่ามันดีไหม ลองถ้าจะเดินทางด้วยรถก็ดูนะครับว่าไฟรถต่างๆมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีก็จัดการไปซ่อมไปปรับปรุงมันซะนะครับ
ครับ ก็มาคำแนะนำสำหรับคนราศีกันย์ครับ
ครับผม คำแนะนำสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ช่วงนี้ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะครับ ก็เลยแนะนำว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความฟุ้งนะครับ มีความเพ้อฝันว่าคุณอยากทำนู่นอยากทำนี่อะไรเต็มไปหมดนะครับ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ก็ลองดูนะครับว่าอะไรที่ในสิ่งที่คุณต้องการทำเนี่ย อะไรที่มันสำคัญที่สุด หรืออะไรที่มันง่ายที่สุดก็ลองลองตัดสินใจเลือกสักอย่างหนึ่งมาทำให้มันดี ทำให้มันได้ แล้วทุกอย่างมันก็โอเคขึ้น แล้วก็มันก็ยังบอกว่าบางทีนะครับ การที่เราไปเจรจาเราไปคุยอะไรกับใครเขาเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ เอ่อ ลมปาก มันไม่สามารถที่จะขึ้นมาเป็นรูปธรรม ขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นจริงเป็นจังได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะมันได้อะไรต่างๆเป็นจริงเป็นจังนะครับ อาจจะต้องทำสัญญา ทำตามข้อตกลง หรืออาจจะต้องลงมือที่จะไป เอ่อ กระตุ้นไปเรียกร้อง เพื่อจะ จะให้มันได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆนะครับ อย่าอยู่เฉยๆ อย่ารอคอยความหวังนะครับ เพราะไพ่ใบนี้มันบอกว่าคุณรอคอยความหวังคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ครับ
จบการพยากรณ์ครับผม
ครับสำหรับจบสำหรับราศีกันย์นะครับ